สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้าวันเสาร์นะคะทุกคน เมื่อวานนี้หลังจากที่แม่ลงคลิปของเจ้าแสบค่ะลงคลิปให้เจ้าแสบแบบอยู่ในห้างสองคนพี่น้อง ในช่วงเวลาหนึ่งค่ะประมาณ50นาทีเนาะ ก็สรุปว่าตื่นเช้ามาวันนี้นะคะมีบางคอมเมนต์ ที่อาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ตีความหมายไปว่าแม่หมายถึงเมืองไทยไม่ดี คือคำพูดที่แม่พูดออกไปว่าถ้าเป็นเมืองไทยถ้าอยู่เมืองไทยแม่จะไม่กล้าปล่อยอย่างนี้ ความหมายณตอนนั้นก็คือว่าที่เมืองไทยอ่ะคนพลุกพล่านถ้าเกิดปล่อยลูกไว้สองคนอย่างเงี้ยอาจจะพลัดหลงแล้วก็หากันไม่เจอแล้วมันอาจจะเป็นอันตรายขึ้นมาอย่างเงี้ยในใจคือบริสุทธิ์ใจคือคิดอย่างนี้จริงๆค่ะ แต่ณเวลานั้นมันยุ่งๆค่ะก็เลยไม่ได้อธิบายต่อไป
จะไม่
แล้วก็ส่วนตัวคืออาจจะเป็นเพราะตัวเองไม่มีไหวพริบในการเรียบเรียงคำพูดด้วยค่ะ ก็เลยทำให้บางท่านเข้าใจผิดว่า ทำไมต้อง ว่าเมืองไทยไม่ดี คือแม่ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆนะคะที่บอกว่าถ้าอยู่เมืองไทยไม่กล้าให้สองแสบอยู่สองคนอย่างเงี้ยในห้าง ก็คือกลัวพลัดหลงนั่นแหละค่ะ กลัวหากันไม่เจอณตอนนั้นคือแม่บริสุทธิ์ใจจริงๆคือไม่ได้คิดเยอะนั่นแหละค่ะไม่ได้คิดมากอะไรเนาะในใจก็คือ
妈妈和怎么是偏偏？
ไปค่ะจัดการค่ะ
怎么妈妈说？
ในใจก็คือไม่คิดว่าคำพูดที่พูดออกไปณจุดนั้นจะเกิดดราม่าขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
妈妈พูดกับพี่พี่
แม่ก็ต้องขอโทษมาณจุดนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดคำพูดเมื่อวานเนี่ยมันอาจจะไปกระทบใจของใครของบางท่านนะคะ แม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าเมืองไทยไม่ดีนะคะแค่กลัวพลัดหลงค่ะถ้าเกิดที่เมืองไทยเนี่ยปล่อยสองแสบในห้างเนี่ย คือกลัวพลัดหลงค่ะกลัวแบบ
妈妈
เกิดอันตรายเพราะการพลัดหลงจา
妈妈
กแม่เนี่ยค่ะจ้าลูก
มันเชื่อคนว่าเปียก
เสื้อของตัวเปียก
ใช่
ทำไมอะคะ
แต่มันนั่นเยอะแต่มันนี่มันเปียก
ตัวร้อนหรือเปล่า
ใช่ แต่มันมีสันผ้า
ค่ะมีสองผ้าตัวห่มทั้งสองเลยเหรอ
ใช่
ตัวไปแปรงฟันก่อนได้ไหมคะ
มาม่าดูแต่มันรับเพียมา
ฮะ ตัวรักพี่มาก
ใช่แต่มันรับเพียมาจนหัว
ตัวไปแปรงฟันก่อนได้ไหมคะหัวฟูมาเลยเนี่ย ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะแม่ก็อยากจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นการขอโทษนะคะถ้าบางท่านเข้าใจผิดว่าแม่แอร์ตีความหมายไปว่าเมืองไทยไม่ดี ขอโทษจริงๆค่ะ แม่เป็นคนที่ไม่มีไหวพริบในการพูดบางครั้งคิดแบบนี้ก็พูดออกไปแต่ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะคะคือมันก็ผิดจริงๆนั่นแหละค่ะที่ไม่ได้คิดแล้วก็ไต่ตองว่าคำพูดนี้มันจะตีไปได้แบบ มันจะตีความหมายไปได้หลายๆอย่างเนี้ย นั่นแหละค่ะยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน การทำคลิปกับลูกๆเนี่ย มันมักจะมีดราม่ามาตลอดแหละแต่แม่ก็เข้าใจจุดนี้ดีค่ะ ไม่ได้โกรธหรืออะไรใดๆนะคะแต่แค่อยากให้เข้าใจว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆค่ะคลิปที่มีเด็กๆส่วนมาก จะเกิดดราม่าบ่อยค่ะแม่ยอมรับจุดนี้ดีนะคะทุกคนเข้าใจเลยค่ะแล้วก็เข้าใจดีว่าการมาอยู่ในสื่อสาธารณะตรงเนี้ย เราจะต้องเตรียมใจไว้แล้วว่า จะต้องมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบแต่อย่างน้อยๆก็อยากจะ อธิบายค่ะอยากจะ ชี้แจง ในความคิดในจุดที่เรายืนอยู่เนี่ย ให้บางท่านนะคะเข้าใจ ในความเป็นแม่จริงๆอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีเจตนาที่ จะหมายความไม่ดีนะคะ นั่นแหละค่ะถ้าเกิดดราม่าขึ้นมาก็อยากจะมาชี้แจงเนาะอยากจะให้เข้าใจค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแม่อธิบายแล้วบางท่านไม่เข้าใจอันนี้ก็ยอมรับนะคะแม่ยอมรับจุดนี้ดีค่ะแม่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คน
อุ้ย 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 อุ้ย
ทุกคนมารักมาชอบได้แต่อย่างน้อยๆขอได้มาอธิบายจุดนี้ก่อนค่ะ
มาโม มาโมมีป ป ที่นี่
อะไรคะลูก
มาโมมีปปที่นี่
มีโบโบที่นี่เหรอคะ
ใช่ มาดูตามมาโม
เดี๋ยวมาพูดกับพี่ๆก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ
โอเค แม่ก็ไม่ได้มีเจตนาจริงๆนะคะทุกคนที่จะหมายความไม่ดีนะถ้าเกิดว่า เข้าใจผิดแม่ก็ต้องขอโทษอีกครั้งค่ะ
มันมีหิมะเยอะด้วย
มีหิมะเยอะด้วย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ป๊าป๊า
ขอโทษนะคะ
ขอโทษ